สวัสดีครับ ผมลุงทีอินซีเหมันนะครับ วันนี้มาทักทายเพื่อนๆพี่น้องๆ ส่งข่าวว่าอยู่ดีสบายนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนอย่าลืมนะครับ ของลุงทีก็จะมีหน้ากากอยู่นะครับ แบบนี้แหละนะ <laughs> จริงๆแล้วเป็นผ้าปิดเวลาขับมอเตอร์ไซค์แต่อันนี้มันดีเวลาเราพูดเราคุยนะจริงๆแล้วลุงทีอยู่คนเดียวนะอยู่ในห้องคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครเข้ามาหรอกนะครับ แล้วก็แต่ใส่ไว้เพราะว่าช่วงนี้ไม่ใส่ไม่ได้พี่น้องครับนะออกไปนอกบ้านไปซื้อส้มตำไปซื้อลาบก้อยก็ต้องใส่นะครับนะเพราะว่าไม่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เชื้อรุนแรงมากนะครับ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะขอความกรุณาพี่ๆน้องๆนะครับที่ เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งมีความคิดว่าคนที่เป็นเชื้อโควิด ติดเชื้อโควิดนั้นเป็นคนที่น่ารังเกียจหลายคนจะคิดอย่างนั้นว่าโอ้อย่าเข้าไปใกล้นะ บางคนยิ่งไปรักษากลับมาแล้วนะครับเขาไม่มีเชื้อในร่างกายแล้ว กลับไปรังเกียจเขาแทนที่จะหันกลับมามองตัวเองว่าเออเรายังไม่เคยไปตรวจ เราจะไปติดเขาหรือเปล่าทำไมไม่คิดตรงนั้นนะครับ อย่าคิดว่าคนอื่นเขามีเชื้อเราไม่มีสิทธิ์ติดนะฉะนั้นครับรักกันให้มากขึ้นใช้วิกฤตนี้ในการแสดงน้ำใจต่อกันนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ แล้วก็อยู่กับบ้านอย่าออกไปไหน ขาเลาะทั้งหลายอยู่กับบ้านฟังนะครับ ฟังหนังสือเสียงลุงทีในช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์ เพิ่มยอดวิวให้ลุงหน่อย ลุงจะได้มีรายได้กับเขานะครับ หรือไม่ถ้าใครอยากสนับสนุนก็ดูในคลิปนั่นแหละ มีช่องทางในการสนับสนุนนะครับนะเหลือตนโอนรถนะไม่ต้องเบาหลายนะฮะนะเพราะว่าทำงานวันหนึ่งก็ประมาณตอนนี้ทำอยู่ 3-4 เรื่องครับ 4 เรื่องแต่ว่ายังไม่อัพนะครับ ก็อ่านสลับกันอ่านสลับกันบางทีเสียงอาจจะมี <laughs> บางทีอารมณ์ของเรื่องนี้มาอยู่เรื่องนี้อย่าว่ากันนะครับ ใครวิจารณ์ได้ขอให้เข้ามานะครับ จะได้มียอดวิวนะเข้ามาเหอะนะอยากว่าอยากบ่นอยากอะไรเข้ามาไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะให้ผมทำให้พอใจนะยากนะครับ ถ้าอยากสบายใจซื้อหนังสือมาอ่านเองนะครับ จะได้ไม่ต้องมีใครมาอ่านให้รำคาญหู แต่ถ้าใครชอบสไตล์นี้ชอบสไตล์ลุงที ติดตามช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ พวกที่นอนอยู่กับบ้าน พวกที่ทำงานอยู่ที่บ้านให้เขาฟังแบบเพลินๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แค่นั้นแหละ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามา ง่ายนิดเดียว มืออยู่กับคุณไม่ได้อยู่กับผมนะครับนะจะเข้ามาก็นะครับอยากอุดหนุนสนับสนุนยังไงมีช่องทาง ฟังและดูคลิปให้หมดนะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ สำหรับคุณที่เขาส่งหนังสือมาให้ ลุงทีทำมังกรหยกอยู่นะครับนะกำลังทำนะฮะรอกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าทำคนเดียวครับ ผมทำคนเดียวไม่มีทีมงาน อ่านคนเดียวใส่ซาวคนเดียวแปลงไฟล์คนเดียวอัพคนเดียว แล้วก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตคนเดียวด้วยนะครับนะฮะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับใครที่รอฟังอยู่ใจเย็นๆชอบสไตล์นี้ ถ้าใครไม่ชอบสไตล์แบบปากของลุงเนี่ยออกจากช่องไปได้เลยนะครับ หรือไม่ก็กดไม่ unfollow ไปเลยไม่ได้ว่ากันนะครับ อันนี้ เอาที่สบายใจนะอันนี้มาบอกกันช่วงโควิดนะครับ คุณนอกจากจะห่วงตัวเองด้วยห่วงคนรอบข้างด้วยนะครับต่างคนต่างระมัดระวังนะครับระวังกับระแวงต่างกันนะครับถ้าระแวงทำให้เราขาดเพื่อนไม่มีเพื่อน ขาดญาติขาดมิตรแต่ถ้าเราระวังเรายังจะมีญาติมิตรคอยดูแลกันอยู่อยู่ห่างๆหน่อยไม่เป็นไรนะคนเราไม่จำเป็นต้องกอดกันทุกวันหรอกนะครับไม่จำเป็นต้องบอกรักกันทุกวันหรอกนะครับมันอยู่ในใจนะฮะเอาแค่นี้แล้วกันพูดมากเดี๋ยวเสียงานตอนนี้รออยู่ 3-4 เรื่องทั้งงานประจำผมก็มีนะครับงานประจำผมก็มีอยู่จะพยายามไม่ให้เสียทั้งงานประจำแล้วก็งาน อันนี้ถือว่างานอดิเรกแล้วกันนะครับนะตอนนี้ทำอยู่4เรื่องนะครับมีชอลิวเฮียงนะครับพยัคฆราชซ่อนเล็บภาค2แล้วก็มังกรหยกนะครับมังกรหยกมีอยู่2ตอนที่ทำอยู่นะครับที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมาให้นะมีทำภาค2ก่อนนะครับแล้วก็ต่อภาคสุดท้ายภาค3นะเอาแค่นี้กันก่อนนะครับเป็นการมาทำความเข้าใจกันว่าเอ๊ะลุงทีหายไปไหนนะครับอย่าลืมนะครับสโลแกนลุงทีหลูโตนโอนโลดไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับไม่ชอบนะประเภทที่ว่านะครับขี้ที่มักมวนนะครับ <laughs> สไตล์นี้นะฮะยังไงก็เจอกันในคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเสียงด้วยนะครับเห็นไหมเสียงเริ่มไปแล้วครับนะใช้เสียงเยอะ4เรื่องตอนนี้ทำอยู่แต่พยายามอัพเรื่องเดียวก่อนเดี๋ยวคนงงบางคนก็ไม่เอาเรื่องนี้หนูไม่ชอบผมจะทำให้ทุกคน ชอบทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้นะครับตัวคุณเองยังไม่บางทียังไม่ชอบตัวเองเลยดั้งแมบยังไปเสริมดั้งเลยถูกไหมนะตาชั้นเดียวยังไปกรีด2ชั้นเลยนะตัวเองยังไม่ชอบตัวเองแล้วคิดจะไปชอบคนอื่น บ้าเปล่า <laughs> เอายังไงอุดหนุนลุงทีด้วยนะครับนะข้าวมาม่าข้าวฮอนก็ยังดีขอบคุณมากครับเจอกันในคลิปนะครับ